ซึ่งเมื่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สิ้นพระชนม์นะคะ อย่างความเศร้าโศกสลดและวิปโยคอาลัยนับเป็นความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงต่อวงการศิลปวัฒนธรรมการเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระองค์นั้นทำให้คนไทยทั้งประเทศเรียนรู้ในพระจริยวัตรอันงดงามรวมทั้งพระกรณียกิจที่ทรงงานเพื่อประสบนิกรมากยิ่งขึ้น เหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ได้เกี่ยวร้อยหัวใจคนไทยนับล้านดวงค่ะเป็นผลให้คนไทยนั้นรู้รักสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และแม้ภาพที่ได้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึง คนไทยทุกคนที่อยู่ใน รอบๆของมณฑลราชพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ถึงแม้ว่าจะดึกดื่น มากเพียงใดก็ตาม ทุกดวงใจนั้นล้วนประมวลรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ที่จะเฝ้า ส่งเสด็จ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมหลวง สู่สวรรคาลัยนะคะ
ซึ่งก็ได้มีสื่อจากต่างประเทศหลายสื่อทีเดียวนะครับที่ได้นำเสนอข่าวของเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ได้นำเสนอในวันนี้ครับว่าประเทศไทยเรานั้นมีความจงรักภักดี เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับเห็นจากความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันเมื่อคืนนี้ที่จะมาร่วมกันส่งเสด็จสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ
นี่ริ้วขบวนที่ 4 ก็ตั้งพร้อมแล้วนะครับ รอเวลาที่จะ อัญเชิญ พระโกศและพระศิรราคาร กลับสู่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นริ้วที่สวยงามอีกริ้วหนึ่ง รวมทั้งการแต่งกายก็ดี ซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นมาแล้ว เมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งริ้วที่ 4 นี้นะครับก็จะเรียกว่าขบวนพระอิสริยยศเชิญพระอัฐิและพระสรีรังคาร จากพระเมรุเข้าสู่พระบรมมหาราชวังนะครับ อีกสักครู่นั้นจะเป็นการเชิญพระโกศพระอัฐิโดยพระที่นั่งราเชนทรยานและ อัญเชิญพระสรีรังคารโดยพระวศรีวิกาการจากพระเมรุท้องสนามหลวงเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง โดยริ้วขบวนพระอิสริยยศนี้นะครับก็จะตั้งรูปขบวนอยู่นอกราชวัตรพระเมรุด้านใต้ ใช้เส้นทางถนนสายกลางสนามหลวงราชดำเนินถนนหน้าพระลานประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวัง ในขบวนจะมีการประโคมสังแตรฝรั่งแตรงอนปี่กลองชนะ และการแต่งกายในวันนี้นะครับก็จะสวยสดงดงามอลังการมากทีเดียวเพราะว่าจะแต่งกายด้วยชุดเต็มยศประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าไว้ทุกข์นะครับ
ชุดแดงๆนั้นเป็นชุด ของหมู่กลองชนะนะครับ จัดมาจากโรงเรียนเตรียมทหาร กลองชนะแดงลายทองกลองชนะเงิน ก็โรงเรียนเตรียมทหารได้มีโอกาสได้มาร่วม นะใครที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็ตามนะครับนับว่าเป็นเกียรติ แก่ตัวเองเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งผู้บรรยายทั้งหลายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งผู้ที่เข้าประจำในริ้วขบวนนะคะนอกจากจะต้องซ้อมความเพียบพร้อมเพื่อให้เกิดจังหวะและลีลาที่สวยงามแล้วทุกคนนั้นก็จะต้องแต่งกายตามแบบที่กำหนดไว้ค่ะซึ่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 16 แบบด้วยกันนะคะ อันพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้นะคะจึงเต็มไปด้วยความงดงามสมพระเกียรติเพื่อส่งเสด็จพระองค์สู่สวรรคาลัยด้วยหัวใจที่ภักดีแม้แต่ในเรื่องเล็กน้อยที่ไม่มีใครคิดคำนึงนะคะว่าจะต้องจัดทำอย่างประณีตบรรจงอย่างการในออกแบบเครื่องแต่งกายค่ะก็ได้มีมิได้ขาดหายเพราะว่าจะเป็นการทำถวายเพื่อผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของประสบกนิกร
ที่เห็นเดี๋ยวนี้นะครับเป็นเครื่องสูงเครื่องประกอบอิสริยยศนะครับ เป็นฉัตร7ชั้นเครื่องสูงหักทองขวาง ฉัตร7ชั้นเครื่องสูงทองแผ่ลวด ฉัตรเครื่องสูงหักทองขวาง มีธงสามชายและฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดครับ นอกจากนั้นก็ยังมีจามอนนะครับมีบังแทรกหักทองขวาง บังแทรกทองแผ่ลวด มีพุ่มต้นไม้เงินต้นไม้ทองครับ คำว่าเครื่องสูงนั้นนะครับก็คือเครื่องประกอบอิสริยยศครับในริ้วกระบวนพระอิสริยยศ เชิญพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ เครื่องสูงนั้นก็จะเป็น เครื่องที่ประดับเกียรติยศในงานพิธีหรือว่าในกระบวนแห่ เช่นกระบวนเสด็จพระราชดำเนินทั้งทางสถลมารคและชลมารค ตามระบอบโบราณราชประเพณีสำคัญ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและพระราชพิธีบรมศพนั้นเป็นการเชิญเครื่องสูงไปในกระบวนแห่ เพื่อประกอบพระราชอิสริยยศนั้นก็มีมาในประเทศอินเดียตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ เครื่องสูงก็จะ ประกอบด้วยกัน8สิ่งนะครับ ตั้งแต่ฉัตร7ชั้น ฉัตร5ชั้นชุมสายฉัตร3ชั้น ฉัตร7ชั้นและฉัตร5ชั้นและก็3ชั้นนั้นเราจะเรียกรวมกันว่าอภิรุมชุมสาย ซึ่งเป็นฉัตรประเภทหนึ่งนะครับที่มีลักษณะทรงฉลูดมีสีต่างๆสำหรับตั้งหรือเข้าขบวนแห่สำรับหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยฉัตร7ชั้น4คันฉัตร5ชั้น10คันชุมสาย4คัน มี2ชนิดครับชนิดหนึ่งที่ปักดิ้นทองเราจะเรียกรวมทั้งสำหรับที่ปักดิ้นทองด้วยกันก็คือรวมทั้งบังศูนย์1บังแทรก3กลด1และจามอน8เครื่องสูงหักทองขวาง อีกชนิดก็กรุเย็บด้วยแผ่นทองแผ่ลวดเราเรียกว่าเครื่องสูงทองแผ่ลวดนะครับ นี่เป็นอภิรุมชุมสายนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีบังแทรกครับบังแทรกนั้นจะเป็นแผ่นผ้าแบนๆรูปวงกลมขอบหยักๆคล้ายกระจังบางครับมียอดแหลมนะครับ และจามอน1สำรับก็จะมี16คันสำหรับอินพรหมเชิญแซงข้างพระที่นั่งราชยาน แถวอิน8คันแถวพรหม8คันจามอนจะมีรูปคล้ายๆบังแทรกครับรูปคล้ายใบโพธิ์แต่ว่ามี2ลอนมาต่อกันนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพระกลด พระกลดหรือร่มเป็นฉัตรชั้นเดียวครับเชิญอยู่ ข้างพระที่นั่งราชยานคนละด้านกับบังศูนย์นะฮะ แล้วก็ยังมีบังพระศูนย์เป็นเครื่องบังแดดที่มีรูปร่างคล้ายใบโพธิ์หรือว่าใบเทศขนาดใหญ่เชิญอยู่ข้างพระที่นั่งราชยานตรงข้ามกับพระกลด และยังมีพัดโบกครับทำด้วยใบลานปิดทองมี2แบบมีรูปคล้ายใบเทศมัดปลายเรียกพัดโบกรูปช้อยแหลมปัจจุบันก็ใช้ในขบวนแห่พระบรมศพ กับพัดโบกรูปปลายมนสำหรับมหาดเล็กอยู่ถวายงานพัดในขณะประทับพระราชอาสน์หรือพระราชยานนะครับ เครื่องสูงทั้ง8สิ่งถ้าเชิญในกระบวนแห่ตอนหน้าพระราชยานจะเรียกว่าเครื่องสูงหน้าแต่ถ้าเกิดเชิญไปในกระบวนแห่ตอนหลังพระราชยานก็จะเรียกว่าเครื่องสูงหลังครับ ชนิดของเครื่องสูงนั้นก็มีด้วยกัน2ชนิดคือเครื่องสูงหักทองขวางนะครับคือเครื่องสูงที่ตกแต่งลวดลายเป็นลายไทยด้วยวิธีปักดิ้นทองใช้สำหรับประดับเกียรติยศพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชชนนีสมเด็จพระอัครมเหสีและสมเด็จพระยุพราช และมีเครื่องสูงทองแผ่ลวดก็คือเครื่องสูงที่ตกแต่งลวดลายเป็นลายไทยด้วยกระดาษที่ปิดด้วยทองคำเปลวแล้วตอกฉลุลวดลายลงบนสิ่งที่ต้องการจะใช้สำหรับประดับเกียรติยศชั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอเจ้าฟ้าหม่อมเจ้าหม่อมราชวงศ์ครับ ครับและที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นพระวอศรีวิกาการนะครับ